นี่นะครับ ISUZU หก เอช อี หนึ่ง Turbo นะครับ สองร้อยหกสิบ แรงม้านะครับ สภาพใหม่ทั้งรุ่นนะครับ รอ ทั้งตัวเลยนะครับ ใหม่ๆแบบนี้การันตีใช้งานได้ยาวๆนะครับ ใช้ได้นานกว่าใครนะครับ วิ่งไม่ถึงแสนนะครับสำหรับตัวนี้ ต้องบอกว่าดีจริงๆนะครับแป๊บ หัวฉีดแป๊บทุกอย่างใหม่หมดนะครับปั๊มก็ใหม่นะครับเทอร์โบก็ใหม่นะครับอ้าวชมนะครับ จำนวนจำกัดนะครับมาล็อตนี้ล็อตเดียวนะครับ ใครกำลังตามหาอยู่ หก เอช อี Turbo นะครับ วางแทนได้หลายรุ่นนะครับ หก บี ดี หก บี จี นะครับ หก เอช อี ธรรมดานะครับ หก เอช เอช นะครับผม เนี่ยตัวนี้มี เทอร์โบด้วยนะครับไม่มีระบบ สายไฟให้วุ่นวายนะครับวางแล้วใช้งานได้เลยนะครับอ้าวเร่งหน่อยครับ ยังไม่มันเลยขอมันกว่านี้หน่อย ครับ ที่ร้านเราใบคุ้มพร้อมนะครับจัดส่งได้ทั่วประเทศสินค้ามีรับประกันนะครับรับติดตั้งครบวงจรที่นี่ที่เดียวนะครับครบจบทุกอย่างนะครับอ้าวพ่อ มั่นใจหายห่วงนะครับเปลี่ยนเครื่องทันทีนะครับต้องได้ของดีที่มีคุณภาพนะครับแล้วพบกันที่เซียงกงสระบุรีนะครับ